สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Star Wars Battlefront 2 นะครับโอ้โหเยี่ยมไปเลยนะครับผม แล้วก็พบกับผม Pokpong Island นะครับ ก็เมื่อหลายวันก่อนนะครับ ทาง Epic Game เนี่ยเขาแจกเกม Star Wars Battlefront 2 นะครับผมซึ่งเป็นเกมฟอร์มยักษ์นะฮะ ทีแรกผมจ้องจะซื้ออยู่นะครับ แต่ว่าราคามันค่อนข้างแพง แต่ทาง Epic Game เนี่ยเขาป่ามากๆเลยนะครับ แจกฟรีนะครับผม ถ้าใครเป็นแฟน Star Wars นะครับไม่ควรพลาด ซึ่งผมก็ไม่พลาดแล้วแหละ ได้มาแล้วนะครับ ก็จะมีตัวละครต่างๆนานา ในแฟรนไชส์ Star Wars นะครับ มี Darth Maul มีเลอานะครับ นี่ครับบักตูดอนาคินสกายวอล์กเกอร์ อันนี้ผมก็เล่นมาถึงใน rank 11 แล้วนะครับ perk ต่างๆ ก็ยังไม่ค่อยมีเลยกับเขาปานเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยครับในโหมด multiplayer แล้วก็มีโหมดของฮีโร่ด้วยนะครับ ที่แบบนี่ไงโหมดฮีโร่เอามาสู้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นโหมดแบบสงครามนะครับ ก็จะมี 3 สมรภูมิด้วยกันนะครับ ในสมรภูมิของโคลนนะครับผม Republic แล้วก็ในยุคของ Darth Vader นะฮะในของยุคของจักรวรรดิสุดท้ายก็จะเป็นยุคของ ไตรภาคีนะครับที่มีไคโลเรนอยู่นะครับผมสามารถเลือกเล่นได้นะว่าคุณอยากจะเล่นในสมัยไหนนะครับ แต่ผมชอบสงครามโคลนนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบ มัน perfect มากๆเลยนะครับสำหรับ Star Wars นะฮะในยุคสงครามโคลนนะครับ <laughs> ก่อนจะมี Order 66 เจไดนี่แบบ <laughs> เลยทีเดียวนะฮะ คืนสู่พลังเลยนะครับผม โอ้เราเจอห้องแล้วนะครับ อุ้ยตกใจ นี่ฮะ โอ้ เราเป็นฝั่งของขบวนการแบ่งแยกนะครับ เป็นฝั่งชั่วร้าย
The Republic has once again arrived to disrupt our operations.
อ๋อใช่แล้วครับ
The resulting situation may require a diplomatic solution, but more likely the utter obliteration of their vessel.
นี่เลยครับผม ไปลุยลุยลุย เราต้องไป cap ฐานตรงนู้นนะครับ skill ของตัวละครต่างๆเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ในแต่ละสาย อันนี้ผมเอาสายทั่วไปนะครับ สายอะไรนะAssault บอกว่าน่าจะใช่นะครับ เป็นพวกสายปืนธรรมดานะฮะ รอ cap ฐานแป๊บ เราจะได้ประมาณ 500 point นะครับ เยี่ยม เยี่ยมโอ้เลเวล 7 เยี่ยมมันต้องอย่างนั้น น่าจะเป็นเลเวลของตัวละครนะครับ ไม่ใช่ของ rank ธรรมดาแล้วใครปาระเบิด ใครปาระเบิดมา เฮ้ย นั่นคน มายังไง double kill ดิ มันอ้อมมางั้นเหรอ มันอ้อมมานะครับอุ้ยนั่นนั่นนั่น ไอ้พวกโคนนะฮะ เราจะกำให้สิ้นซาก อ๋อในเพื่อนเรานะครับ ในการกดกลิ้งนะครับ เราก็กดตัว at มันก็จะกลิ้งแบบนี้นี่เอง นั่นนั่นนั่น คนเพียบเลยครับ ระวังอย่าให้ปืนร้อนนะฮะ มันจะอันตรายมาก Star Wars Battlefront นะครับมันกิ้งมาตั้งแต่ใน <laughs> PlayStation 2 ถ้าใครเล่นก็จะรู้เลยนะครับ นั่นๆอยู่ข้างล่างนะฮะ เฮ้อโดน sniper rifle นัดเดียวรู้เรื่องเลยนะครับ โอเคทีนี้เรามาเป็นตัวไหนดี เฮ้ยจังหวะนี้เรามาเป็นรถถังดีกว่าคุณผู้ชม มาแล้วฮะ เราต้องมีการ support กันบ้างนะครับ ไปกันเลยอ่ะมาครับแม่ มันแมน เฮ้ยผมได้ยินเสียงรถถังของฝั่ง Republic นะครับ แต่คือมันใหญ่มากเลยนะค่อนข้างจะเปิดจุดพอตัวเลย ไปได้ไหมเนี่ยไปได้นะครับ เฮ้ยเจอคนแล้ว เรียบร้อยครับผม1คิวของเรา ต้องค่อยๆไปนะ นั่น เรียบร้อยครับ กด E ใช้ปืนใหญ่นะฮะ เรียบร้อยครับผมมี1คิวเฮ้ยรถถังถือว่าโกงฮะเฮ้ยตัวนี้มา missile ไปกินซะ โดนอะไรวะ โดนอะไรยิงเฮ้ยทำไมมันตายง่ายจัง แล้วเดี๋ยวเราเป็นตัวนี้มากดีกว่านะครับตัวเป็น super droid นะครับผม เอาแต่ตัวที่มันบินได้เลยตัวไหนที่มันบินได้ฮะ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับตัวที่มันบินได้ หากด Q นะฮะเราจะบินไปเลยนะครับผมเยี่ยม super droid ตัวนี้ คือตามหลักแล้วเนี่ยตัวนี้มันอึดมากนะครับ ถ้าเราเห็นใน ซีรีส์ของ Star Wars นะฮะ นี่เจอคนแล้ว เฮ้ยหาย เฮ้ยเมื่อกี้มันหายไปไหน
Darth Maul is here to strike fear into the enemy.
เมื่อกี้เรายิง มันอยู่ สงสัยเพื่อนเรายิงนะครับรถถัง
Enemy forces are capturing command post track.
ไปบินไปเยี่ยมเฮ้ยผมว่าด่านนี้เหมาะกับไอ้พวกตัวบินมากเลยนะเฮ้ยอาจารย์โยดา อาจารย์โยดานะครับหายไปไหนอันนี้นี่ตัว sniper
Control of command post track has been lost.
missile ยิง ตาย แม่อาจารย์โยดานี่โหดจริงนะครับเฮ้ย Darth Maul มา Darth Maul มาแล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวต้องรีบไปสนับสนุน เกิดกับเพื่อนเลยครับ นี่เราสามารถเกิดกับเพื่อนตัวเองได้นะเหมือนใน ตรงนั้นมีสงครามอยู่ครับคุณผู้ชม ถือว่าทำฉากได้สมจริงมากนะฮะเหมือนใน Star Wars Episode 2 เลยเหมือนใน ภาพยนตร์เลยนะครับ มันยิงอะไรกันวะเนี่ย โอ้ผมหนีดีกว่า ไม่เป็นไรเรามีจรวดอยู่นะครับเราจะ ยิงหลอย โดนด้วยเยี่ยมมันต้องอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเราตกลงมาตรงไหนวะเนี่ย เราจะขึ้นไปแคปฐาน ไปไม่ได้นะครับ skill เรา cooldown อยู่
Kenobi is now fighting with the clones.
เฮ้ยคนมา โอ้เยอะเยอะเยอะ บินหนีก่อน <laughs> นี่มันดีว่ะเอ๊ะ เหมาะมากนะครับไอตัวที่มันบินบินเนี่ย อุ้ยตัวนี้มันมี skin สวยว่ะโคนสีแดงครับ ตรงนั้นรู้สึกจะมีคนอยู่นะเฮ้ยทำไมค้าง อ๋อเป็นรถ บินก็โอ้โหเพียบเลย เรียบร้อยหลังแอน โผล่มาทีเจอศัตรูเพียบเลย เอาเราเป็นตัวเดิมดีกว่าครับไอตัวแอสเซลธรรมดาครับผม โอ้เสียงโคตรคลาสสิกเลยนะยิงจิ้ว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  แล้วนั่นไอตัวอุกกี้อ่ะ มันจะตายแล้ว เราไป เรียบร้อยครับอีกหนึ่งคิว เฮ้ยใครยิงอะไรวะเนี่ย อุ้ยหลังเข้า โอเค ไอ้ commander โคนะ โดนรถทับ งั้นเราเป็นตัวนี้มากดีกว่าเป็น ดอยอะไรวะเนี่ยเหมือนจะเป็นดอย ถ้าใครเคยดูใน ซีรีส์ Star Wars นะครับ มันจะโผล่ออกมาในอะไรนะใน comic อะ เออไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้มเฮ้ยอ๋อสไลด์สไลด์โคตรไว สไลด์เหมือนเจไดเลยครับ
The Republic is taking control of Command Post Dorn.
กด E อ๋อเป็นการสแกนนะฮะเหมือนไอ้โคนตัวนั้นเลย
General Grievous is here.
เมื่อกี้มีโคนอยู่นะ เฮ้ยเอาทำไมค้าง
Control of Command Post Orac has been lost.
เฮ้ย มันยิง มันจะพังแล้ว เฮ้ยโอ้โหคนมา เปิดการสแกน เรียบร้อยครับผมหลับไป เฮ้ยมันดีว่ะไอตัวสแกนเนี่ยมัน เห็นดีนะครับ
Master Yoda has joined the Republic forces.
อันนี้นี่เหมือนเราจะแคปฐานครบแล้วใช่ไหม
Transports inbound.
เห็นมันขึ้น 100% นะครับอู้ อะไรวะน่ะ ตอนนี้มั่วไปหมดแล้วอะไรเป็นอะไรนะตอนนี้ เฮ้ย Master Yoda มาครับผู้ชม เฮ้ย sniper
Hurry to the transport.
เดี๋ยวเราแอบลอยตรงนี้ดีกว่านั่นแหละโอ้ตกมาเฉยเลย นี่อะไรวะเนี่ยอ๋อเราสามารถปาระเบิดควันได้นะครับ เอาไว้หนี
I do not know what they will do if they catch you.
นี่ตัวนี้ มา เรียบร้อยครับผม เฮ้ยปืนแรงใช้ได้เลยนะเนี่ยตัวนี้ โอ้นั่นมากันเพียบเลยครับ เฮ้ย กดสแกนอุ้ยมาโตโยดามา
All
ไปฟัน
ready to depart.
สู้ไม่ได้
Next, we'll destroy that Venator.
ดาบ lightsaber เขาแรงนะอุ๊ยเรียบร้อยครับผม อันนี้เหมือนเราจะขับยานไปยาน ของ
I am as impressed as my programming allows.
โคลนแล้วนะครับ ใช่ไหมวะ น่าจะใช่นะครับ มาเข้ามาแล้ว
Once on board the Republic.
ไปกันเลยแย่เนี่ยเราจอดยานมาตรงนี้นะครับ ภารกิจเราก็คือเราต้องไปทำลายแกนพลังงานของมันนะฮะ
Then we will proceed to
วิ่งช้ามากเลย
the ship.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ระวังระวัง เฮ้ยจะตาย level up นะครับเป็นเลเวล8เราเป็นตัวไหนดีวะเนี่ย เอา heavy ดีกว่าครับเอาตัว support พาไปลุย เดี๋ยวเราชมยานผู้คนก่อนนะครับ
Taking the objective.
ก็จะมียานจอดเพียบเลยนะผมกล่องอะไรวะเนี่ย มันจะเป็นกล่องเชื้อเพลิงมั้ง จะได้นะเดี๋ยวชมวิวอ่ะไหนๆเราก็ <laughs> เล่นแล้วนะฮะขอชมหน่อย มีปืนเลยนะครับ ตรงนี้คือตะแกรงอะไรวะเนี่ยตะแกรงใส่ของ ใช้ได้เลยครับ เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง เฮ้ยโอเคเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวต้องใช้ minigun แล้วนะ ครับ
Sentry guns online.
เปิดโล่ด้วย
Securing the objective.
เนี่ยปืนร้อนนะเราสามารถ ทำให้ปืนหายร้อนได้นะในการกดคลิก ปืน sniper หลบก่อน ไม่ได้นะพวกมันอยู่ที่สูงนะครับ เราจะตีฝ่าไงไปไหมเนี่ย มันดักเต็มเลยนะ
Our forces are taking control of the objective.
Sentry gun online.
The Jedi Master Yoda has been spotted.
เฮ้อเรียบร้อย ดอยพิฆาตนะครับ เฮ้ยผมเกิดตรงนี้ดีกว่า ดอยพิฆาตจะเป็นตัวกลมๆนะฮะ แล้วเราจะกิ้งยังไงวะเนี่ยอ๋อต้องกดตัวคิ้วนะครับ <coughs> มันก็จะกิ้งไปแบบนี้ แล้วคืนล่างก็กดตัวคิวใช่นะครับผมกลางโลกเลย เหมือนในหนังเปรียบเลยนะครับ จะมีพวกตัวกลางโลกอย่างเงี้ย พวกปืนร้อนปืนร้อน โอ้คนเพียบ เฮ้ยจะตายแล้วหนีก่อน
Count Dooku is here.
รอ skill เรา cooldown นะฮะ เรามีโล่ซะเปล่านะจะกลัวอะไร โคตรมั่วตอนนี้ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะ เฮ้ย วิ่งไปหามันเลยเป็นแมน ไฟฟ้าช็อต ตาย เอาเป็นตัวเหมือนเดิมดีกว่าตัวแอสซาวนะครับ ผมว่าง่ายสุดแล้ว นี่เรามาเกิดกับเขาดูกูเลย เอาพวกมันอยู่ข้างบนกันนี่หว่าเดี๋ยวเราปาระเบิดขึ้นไปนะฮะเอาระเบิดตก ปาระเบิดพลาดไปหน่อยนะฮะ
Bossk has come to hunt the clones.
นี่เราเจอหุ่น R2 บอกว่าไม่ใช่นี่หว่าตัวอะไรวะเนี่ย ยิงได้ไหม ไปลองยิงดูนะ เอายิงไม่พังด้วย โอ้โหโคตรเยอะ เดี๋ยวเราลองหิวเลือดก่อนนะครับ เพื่อนโอ้โหหลังเข้าเพียบเลยหนีก่อน ไม่อุ้ยเลือดเราหนึ่งหลังแอน
This Venator is about to disintegrate. Our victory is at hand. Yoda has joined the clones.
โอ้โหเราคิวนี่ได้ครับ
The hostiles couldn't defend the target.
โอบิวันเดี้ยงไปแล้วฮะ
Defeated the Republic. They cannot save their ship now.
เฮ้ยจะ ตาย อ้าวเรา victory ครับ เพื่อนเราไปยิงแกนกลางแต่เมื่อไหร่
You would think these clones would have learned to take better care of their things by now.
เรียบร้อยยานโคลน ร่วงไปแล้ว เย้โคตรเท่ตอนจบฉากอะบินมาชนหน้ากล้อง อันนี้ก็จะเป็น point นะครับที่แต่ละตัวละครเขาทำแต้มได้ขนาดไหน โอเคครับกลับมาที่หน้าเมนูนะครับ sound ประกอบในเกมมันก็มีนะครับแต่เนื่องจากว่าลิขสิทธิ์เพลง Star Wars โคตรแรงเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น sound ที่แบบ คลาสสิกคลาสสิกอะไรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยติดนะครับผมก็เลยปิดเสียงเอาไว้นะครับ ก็เลยมีโหมดหลายๆอย่างให้เราเลือกนะฮะ มีโหมดของฮีโร่โหมดของ Darth Vader นะครับ แล้วก็ล่าสุดก็จะเป็น เลนะฮะเลแล้วก็ใครไว้คนหนึ่งลืมชื่อไคโลเลนนะครับหลานสกายวอล์กเกอร์ โอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้เพียงเท่านี้กันก่อนนะเดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวเราจะมาเล่นในโหมดของ จักรวรรดิกันบ้างนะครับโอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีบ๊ายบายครับผม